ดาวเรืองครับดาวเรือง เราไม่ทำผักอย่างเดียวนะครับ เราทำดอกไม้ด้วย วันนี้ตัดดาวเรืองส่งกรุงเทพครับ ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ยังตัดไม่หมดวันนี้ หมดแรงก่อน ไหนๆปลูกแล้วก็ต้องตัดครับ ให้ดูตอนตัดแล้วเอามาใส่ถุงแพ็คส่งขายดีกว่า ไม่ต้องเสียเวลาไปดูตอนตัด ครับก็ ระยะใช้เวลาเวลาอีกสักพักนะครับ น่าจะสามสี่ทุ่มกว่าจะได้นอนกว่าจะใส่ถุงหมด อันนี้ในบ้าน มีนอกบ้านอีกครับ ยังอยู่ในเข่งที่ใส่รถมายังมีอีก ครับอีกสองสามเข่ง สู้กันไปครับ เกิดมาจนก็ต้องทนทำเอา ติดตามด้วยนะครับ ยังไงคลิปหน้ามีอะไรคืบหน้า อัพให้ดูใหม่ครับ